ใส่ถุงพร้อมขายค่ะ ตัวละบาทค่ะ ตัวละบาทเลยค่ะ ขายแมวตัวละบาทค่ะ มีใครสนใจไหมคะ ตัวละบาทค่ะ พร้อมส่ง หนูจะไปไหนโต๊ด หนูลงถุงนี่หนูจะไปไหนลูก